เย้ มีอะไรก่อนที่เราจะโชว์ครั้งนี้เราอยากพูดอะไรกับเพื่อนไหมครับ F แน่ ขอบคุณครับนิวงั้นเราพร้อมที่จะดูโชว์พิเศษสำหรับแชมป์เราหรือยังครับ เดี๋ยวใครอยากถ่ายรูปเชิญครับเชิญ รูปนี้จะเป็นรูปในประวัติศาสตร์นะครับ เพลง vacuum cleaner D27 นะครับ
ได้ข่าวว่าเป็นเพลงที่ยากที่สุดแล้ว
ยากที่สุดในเกม
ใน เกมนี้แหละครับประวัติศาสตร์คู่
ณปัจจุบันนะ
ณปัจจุบัน
ณปัจจุบันนี้ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง
เพลงมีความยาว3นาทีนะครับเพลงปกติมีแค่2นาทีนะนี่3นาที
สาม จิ๊บจิ๊บครับจิ๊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 บแค่นาทีเดียว
จิ๊บจิ๊บที่ใครพูดครับ
หายใจ2ทีก็หมดแล้ว หมดลมหายใจครับ โอเคเอาพร้อมที่จะดูกันหรือยัง พร้อมแล้วก็3 2 1 ไป
ตัน ความอัพด้วย มีปัญหา
โอ้ย
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว ไม่หลุดด้วย ลองโน้ตลองโน้ตลองโน้ต
โอ้ กระอักเลือด
สุดยอดมากๆสุดยอดนะครับรู้สึกยังไงครับตอนนี้
ไม่เอฟอ่ะ
ไม่เอฟนะครับไม่เอฟ โอเค
เอาพี่เอกด้วยพี่เอกด้วยเอาพี่เอกด้วยเอาพี่เอกด้วย